เพราะทุกที่ทั่วโลกคือออฟฟิศของผมครับ
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถสร้างธุรกิจได้
ทำงานด้วยไลฟ์สไตล์ที่ชอบ
ก็เพราะเรามีชีวิตเดียวนี่คะ
ชีวิตเดียวของเราเราออกแบบได้ เพราะเทคโนโลยีย่อโลกมาไว้ในมือ มือถือเครื่องเดียวก็สร้างธุรกิจได้ทั่วโลกครับ
สร้างธุรกิจทั้งทีต้องเลือกธุรกิจที่สามารถขยายไปได้ทั่วโลก นูสกินมีแพลตฟอร์มที่ช่วยให้เราสามารถทำธุรกิจไปเกือบ 50 ประเทศทั่วโลก
อย่างตอนนี้ก็มีคนซื้อสินค้าของเราอยู่ และอยากเป็น partner กับเราจากทุกมุมโลก
สินค้าที่แตกต่าง เน้นนวัตกรรมที่นำเทรนด์ตอบโจทย์ทุก generation เราแค่ใช้แล้วก็โชว์
ความไม่แน่นอนของโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วกำลังสอนให้เราเตรียมพร้อม และเต็มที่กับชีวิต Social Commerce คือโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ และ Nu Skin เตรียมพร้อมแล้วสำหรับ Mega Trend นี้
จะสนุกแค่ไหนเมื่ออยู่ที่ไหนก็ทำนูสกินได้ แค่กล้าเปลี่ยนก่อนที่โลกจะเปลี่ยนคุณ
เทคโนโลยีทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นอย่างมหาศาล แค่คุณต้องเลือกแพลตฟอร์มธุรกิจที่ใช่
นูสกินมีเครื่องมือและระบบจัดการส่งสินค้าที่เชื่อมโยงทั่วโลก
คุณจึงขยายตลาดได้แบบไร้พรมแดน ไม่ใช่แค่ไทย เพราะใน Nu Skin เทคโนโลยีคือเพื่อนของเรา
Work อย่างมีไลฟ์สไตล์ได้ทุกที่
ด้วยเทคโนโลยีและแพลตฟอร์มระดับโลก
ด้วยสินค้าที่แตกต่าง สร้างรายได้จากทั่วโลก
ไปกัน Nu Skin
ไปกับนูสกิน